สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาอัปเดตบ้านหลังที่แถมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านที่เป็นฝ้านะคะ ไม่เต็มแผ่นนะคะ ตอนนี้ท่านเจ้าของบ้านได้ปรับปรุงซ่อมแซมแล้วนะคะ ฝ้าเต็มแผ่นแล้วนะคะ พร้อมมีโคมไฟให้ด้วยอีกหนึ่งดวงนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะ ก่อนการปรับปรุงเราจะเห็นว่าฝ้าเป็นช่องโหว่อยู่นะคะ ตอนนี้เต็มแผ่นแล้วสวยงามแล้วค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ด้านในตัวบ้านนะคะ ก็ยังอยู่ครบทุกอย่างนะคะ เพราะว่าท่านเจ้าของยังแสดงเจตนารมณ์เหมือนเดิมนะคะว่าจะแถมให้หมดเลยทั้งบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงนะคะ ที่อยู่ในห้องนอนทั้งสามห้อง แอร์สามตัวที่อยู่ในห้องนอนนะคะ แอร์หนึ่งตัวที่อยู่ห้องโถง ชุดโซฟารับแขก ชุดห้องครัวนะคะ ตู้ปลา แถมให้เลยเกือบหมดบ้านเลยนะคะ ราคาขายก็ยังราคาเดิมนะคะ คือราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะ บนเนื้อที่ แปดสิบแปด ตารางวา บ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้เกือบหมดบ้านเลยค่ะ ถ่ายให้ดูบริเวณหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เห็นเป็นหลังคาลูกศรชี้นี้นะคะ กำลังก่อสร้างนะคะ จะเปิดเป็นบริษัทอสังหานะคะ รับขายฝากที่ดินจำนองที่ดินนะคะ ซื้อขายที่ดินนะคะ ส่วนตรงข้ามกันนะคะ ตรงข้ามกับบริษัทอสังหาก็จะเป็นร้านสกินแคร์หน้า ขัดหน้านวดหน้ามาสหน้ากดสิวบำรุงผิว แก้ปัญหาฝ้ากระนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ารับบริการได้เลย ถ้าเรามาอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะคะ เดี๋ยววนให้ดูบริเวณรอบๆด้านหน้านะคะ บริเวณบ้านให้ดูนะคะ หมู่บ้านของเราชื่อว่าบ้านสวนจากดาวนะคะ มีเพื่อนบ้านประมาณ สี่สิบ หลังคาเรือนค่ะ ด้านหลังของหมู่บ้านจะเป็นสระน้ำนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพสระน้ำให้ดูนะคะ วนให้ดูรอบๆบริเวณหน้าบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะ ไม่เหงาค่ะ มีประมาณ สี่สิบ หลังคาเรือนนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสอบถามหรือจะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด Taew นะคะ